ถ้าพวกเฮาเนี่ยคิดว่าพวกเฮาเนี่ยมีความทุกข์ยากลำบาก ในการใช้ชีวิต ทำมาหากิน เพื่อความอยู่รอดที่อยู่อาศัยปัจจัยสี่ เลี้ยงดูครอบครัวบริวาร พวกเฮาก็ต้องใช้ปัญญาพิจารณามองโลกให้กว้างๆว่าผู้ที่ลำบากกว่าเฮายังมีอีกหลาย ท้อได้แต่ถอยบ่ได้ล้มมันก็ต้องลุก เหนื่อยก็พักหนักก็ว่าง ว่างก็รู้ เย็นก็รู้ร้อนก็รู้หนาวก็รู้ จนก็รู้รวยก็รู้ก็รับรู้ รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่พวกเราก็ต้องเดินหน้าต่อไป ชีวิตคือการต่อสู้ ศัตรูคือยาชูกำลัง ศัตรูของคนเราที่แท้จริงคืออารมณ์ของเราความคิดของเราคือ คือใจของเราคือ คืออารมณ์ของใจนั่นเอง <coughs> เพราะนั้นเราต้อง <coughs> เราจึงต้องศึกษาธรรมเนี่ย เพื่อให้เราเรียนรู้ศึกษา ธรรมปฏิบัติธรรมก็คือปฏิบัติอยู่ในกายในวาจาในใจ เรามีสติ มาธิปัญญาหรือมีสติสัมปชัญญะ รู้เท่าทันในอารมณ์ในความคิด เมื่อเรามีสติมีสมาธิมีปัญญาเกิดขึ้น จิตใจเราก็จะเข้มแข็งมั่นคง เราสามารถดำเนินชีวิตและใช้ชีวิตได้อย่างถูกต้อง และปลอดภัย แล้วก็จะข้ามพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้ ให้เอาเบิ่งตัวอย่างจัง <coughs> อาตมา <coughs> ได้ยกมาเป็นตัวอย่างเนี่ย วันออกพรรษาเห็นบ่เห็นคนปีนภูเขาบ่ แต่ท่านคิดว่าท่านลำบาก ท่านต้องดูคนที่เขาใช้ชีวิตบนภูเขา คือความเพียรของคนเราที่ต้องดิ้นรนแสวงหา ที่อยู่อาศัยอาหารปัจจัยสี่ <coughs> ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายมีความสุขสงบเย็น หรือว่า มีความพอ นี่เรียกว่าพ่อกินพ่ออยู่พ่อใส่ลูกพ่อย่อมสงบ เรียกว่าใส่ชีวิตแบบเรียบง่ายอยู่กับธรรมชาติ แต่แท้ที่จริงแล้ว เขามองคือง่ายแต่มันบ่ง่ายเลยถ้าเขาพิจารณา ที่มันจะผ่านไปในแต่ละนาทีนาทีชั่วโมง เวลาเขาขึ้นเขาลงเขาเขาอาจจะพลาดถ้าเขาเผลอสติ บ่มีสติสัมปชัญญะบ่มีปัญญาบ่มีความชำนาญ เขาอาจจะพลาดชีวิตเขาอาจจะ เดี๋ยวว่าเขาอาจจะสูญเสีย สังขารร่างกายเจ็บป่วย พิกลพิการเลยเขาอาจจะต้องตายจากโลกนี้ไป แต่คนพวกนี้เขามีความ พอใจ แล้วเขาก็ฝึกฝนอารมณ์มาดี เขาก็เลย มองเป็นเรื่องธรรมดาไปเป็นความเคยชินไป จะเป็นคนภูเขาไปเนาะ ความชำนาญในการฝึกฝนอบรม นั่นคนประเภทนี้ <coughs> เราก็ควรนำมาเป็นคู่ ในการดำเนินชีวิตในการดิ้นรนต่อสู้เพื่อเราจะได้บ่ท้อถอย เพื่อเราจะได้มีความเพียร ในการดำเนินชีวิต วิริเยทุกขมันเจตีบุคคลจะลวงถูกใดเพราะความเพียรหนึ่งเพียรระวังบ่ให้บาปเกิดขึ้นสองเพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้ว สามเพียรยังกุศลที่เกิดเกิดเกิดขึ้นสี่รักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้วบ่ให้เสื่อมไป อันนั้นท้อแต่บ่ถอยในก็พักนักก็ว่างว่างก็รู้ อยู่ง่ายๆแต่บ่มักง่าย คนเราเมื่อใจมันอิ่มพอแล้ว แค่มีชีวิตอยู่พ่อแม่ลูกครอบครัวมีอาหารรับประทาน มีที่อยู่อาศัยกัลยาณมิตรที่ดีมีธรรมะเป็นแสงสว่างในการดำเนินชีวิต โอ้ยมันก็แฮปปี้แล้ว คนที่เขาปีนเขาทุกคนเขาเจริญสติ สัมปชัญญะจะเป็นปกติ เขาอยากมีธรรมะธรรมชาติมีความสุขอย่างเรียบง่ายในแบบของเขา เลยทีเดียว พวกเรามองดูจะเห็นว่าเขาใช้ชีวิตที่เสี่ยงมากแต่พวกเขามีความชำนาญ ในการขึ้นลงภูเขา จึงเป็นเรื่องปกติธรรมดาง่ายได้สรุปแล้วทุกอย่างอยู่ที่การฝึกฝนอบรม เมื่อชำนาญแล้วเมื่อเข้าใจแล้วเมื่อชัดเจนแล้ว ทุกอย่างทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็กทำให้เล็กเรื่องเล็กให้มันหมดไปเมื่อเราหยุดทุกสิ่งทุกอย่างมันก็หยุด ปัญหามีไว้แก้บ่ได้มีไว้กุม นั่นเพราะปัญหาอย่าต่อแท้มันตั้งแก้ มีแน่นอน อืม เลื่อนพรจะเลื่อนธรรมบรษาธรรมะวันออกพรรษา ธรรมะธรรมชาติรอบตัว เลื่อนพรจะเลื่อนธรรมเอวังก็มีแต่ประกาศราชนีแหละอจุดจอจุดเจตวัดหลวงพ่อได้เล่า พุทธบาทวัดป่าเชตวันตำบลสแกละอำเภอปะตองเจจังหวัดนครราชสีมา